สบายดีพ่อแม่น้องทุกคน ตอนนี้บ่าวจำปาอยู่เชียงคานขะน้อย หม่องสิจัดงานออกพรรษาปีนี้ วันที่ 30 กันยาถึง 8 ตุลา เที่ยวงานออกพรรษาเชียงคาน พ้อกันอยู่ถนนริมโขงและหน้าอำเภอ ภายในงานเบิ่งพิธีเปิดงาน แสงสีเสียงอลังการ ขบวนแห่ปราสาทผึ้ง และแข่งขันเรือยาวลาวไทย สินค้าราคาถูก ของกินของฝากหลากหลาย สวนสนุกชุดใหญ่ จัดเต็มพื้นที่ เบิ่งคอนเสิร์ตซุคืน เวทีแสงสีเสียงอลังการ งานสร้างบักคักพี่น้อง สะออนหลายจังว่า วันที่ 30 บุ๊กสุภการ วันที่ 1 สาวปายกนกพร วันที่ 2 ลำเพลิน วงศกร เต็มวงซุคืนพี่น้อง วันที่ 3 สาวแอนอรดี วันที่ 4 เซียนหรั่งพร้อมทีมไทบ้านซีรีส์ วันที่ 5 วงวันมิวฟิกสี่แบง เต็มวงเต็มโชว์ ที่ 6 เบิ่งคอนเสิร์ตใหม่พัชรี วันที่ 7 สาวลำไยไหทองคำ วันที่ 8 ส่งท้ายพระเอกใหญ่ไหมไทย เต็มโชว์ พ่อค้าแม่ขายจองพื้นที่ทำเลทองด่วนจวดจีด โทร 0819759252 คุณปอยถ่ารับสายพี่น้องอยู่ เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย ใบงานเพิ่นนี่ จัดใหญ่อีหลีสมศักดิ์ศรีบักคัก สะออนพี่น้องเชียงคานสิได้เที่ยวงานใหญ่ 30 ตุลาฮอด 8 กันยานี่ พ้อกันอยู่เชียงคานเด้อพี่น้อง <laughs>